สวัสดีครับ Chang-cx เกษตรตามภาษา วันนี้วันที่สี่มิถุนายน วันนี้ผมจะพามา ขยาย หญ้าเนเปียซุปเปอร์ลีฟนะครับ หญ้าอายุ อายุหญ้าตัวนี้ผมปลูกได้ประมาณ สี่สิบมื้อสี่สิบกว่ามื้อเดือนกว่าๆนะครับ เดือนก็อีกสิบกว่ามื้อนะครับ ผมปลูกไว้มันก็จะมีตัว ติดตัวบ่ติดนะครับนะ วันนี้ผมก็จะพามา ขยาย ปลูกได้เดือนกว่าขยายได้บ่ ถ้าถามคำถามนี้นะครับ บอกเลยว่าขยายได้นะครับนะเพราะว่า เขาจะเลือกเอาเฉพาะ ข้อตาที่เพิ่นอยู่ข้างบนนะครับ ที่หากเพิ่นบ่ถึงดิน เพราะว่า ข้อที่อยู่ข้างล่างนี่เพิ่นจะขึ้นมาแบบสมบูรณ์เลยครับ นี่เขาจะเลือกเอาข้อนี้นะครับข้อข้างบน ที่หากเพิ่นบ่ถึงดินเขาจะตัดเอา จะมีประมาณ หลายต้นอยู่นะครับนะเพราะผมจะปลูกแซมตรงนี้ ข้างบน ประมาณ สามหลุมสี่หลุมนี่แหละครับ วันนี้ก็ลืมเอากรรไกรตัด กิ่งมาครับ เดี๋ยวเอาเกลียวตัดเอา <laughs> ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับเด้อ นะครับ เดี๋ยวผมจะพา เอาเกลียวตัดเอา นี่นะครับเป็นบ่หากเพิ่นครับ หากเพิ่นอยู่ข้างบนนะหากเพิ่นบ่ถึงดินครับเพิ่นบ่ได้รับ สารอาหารนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็สามารถที่จะใหญ่ขึ้นมาได้ ถ้าเราตัดออกแล้วปุ๊บ หน่อพวกนี้ เพิ่นก็จะกินอาหารได้โดยตรงบ่ต้องส่งขึ้นมาข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปตัดอีก อันนี้ให้เจ้าตัวนี้นะครับนะ จะเอาคอนี้ นี่ เห็นไหมครับ หากเพิ่นอยู่ข้างบนนะครับเพิ่นบ่สามารถที่จะหาอาหารได้ เราจะเอาไปปลูกใหม่ อันนี้ก็จะเป็นหลุมที่ผมเตรียมไว้นะครับนะ งั้นปลูกเลยดีกว่าเอาลงขยายเลยดีกว่านะครับ พุดบ่เลิกเลยครับ เอาลงแล้วผมก็จะ สูบน้ำใส่นะครับเพราะว่ามื้อนี้ผมตั้งใจจะมาสูบน้ำใส่อยู่แล้ว นี่แล้วไปแล้วครับ หนึ่งหลุม เดี๋ยวเราจะไป ปลูกอีกสองหลุม นี่ครับหลุมหนึ่ง เหมือนเดิมครับ เสียวครับเสียวเดี๋ยว โทรศัพท์ตกสา <laughs> นี่นะครับ อันนี้ก็ตรงห้องผืนนะครับนะเพราะว่า อยู่นี่มันก็มี ปุ๋ยมี ขี้ไก่อยู่แล้วนะครับผมเอาขี้ไก่มาห่อยมาลง ก็ซ้ำรองผืนนะครับว่าง่ายๆมันก็ซ้ำรองผืนที่เก่าน่ะ <laughs> ไปอีกแล้วครับหนึ่ง หลุมเดี๋ยวเราจะไปเอา ตัวนี้ใส่หลุมข้างบนครับเพราะว่าข้างบนบ่ค่อย บ่ค่อยงามเลยครับ ทีนี้จะมาใส่หลุมนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็พามา ขยาย หญ้าเนเปีย ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับนะ วันนี้ผมจะไป ทำภารกิจ สูบน้ำใส่เลยพันครับบัดนี้ หลังจากที่ปลูกหญ้าแล้วนะครับ ผมก็ได้ขึ้นมา ติดเครื่อง สูบน้ำใส่นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่อง เครื่องสูบน้ำนะครับ <laughs> ใส่ระบบเครื่องสูบน้ำเอาเลยครับเด้อ เพื่อที่จะมาสูบน้ำใส่ หญ้าใส่ยุงใส่นาเรา อันนี้ผมก็จะปล่อยใส่ข้างบนนะครับปล่อยใส่ตรงนี้ ซึ่งก็จะไหลไปทางทางขวานะครับไหลไปน้ำคูซ้ายนะครับก็จะไปลงพุ่น ลงพุ่นถึงจะเป็น ฝั่งที่เราปลูก หญ้าเนเปียซุปเปอร์ลีฟไว้นะครับเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟไว้นะครับนะไปน้ำคูลุมเลย ไปน้ำคูพุ่นครับ ไปพุ่นโค้งลงมาครับก็จะมาลงตรงนี้ครับตรงนี้จะเป็น ไอ้ จุดปล่อยน้ำนะครับลงไปในนาเขา ฝั่งทางนี้เพิ่นก็สิไปทางซ้ายครับ น้ำก็สิแล่นไปทางขอบสระ ไอ้ตรง เห็นเขียวๆนี่ครับเป็นหญ้า กินนี่สีม่วงนะครับ ปลูกไว้ ก็จะแล่นลงไปพุ่นเนาะครับน้ำลงไปก็จะไปลงหม้องเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งตรงที่เราปลูกไว้นะครับ อันนี้คือจุดที่เราปลูกกอเหล็กไว้นะครับเด้อ ถูกน้ำน้ำก็สิแช่เพิ่นนะครับบ่ตายครับจั่งใดก็บ่ตายครับ รอดครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เคยเฮ็ดมาแล้วครับ น้ำก็จะไหลลงมาเรื่อยๆนะครับนะ ไหล ไป กำลังงามนะครับ เสียที่ผมบ่ได้สูบน้ำใส่หลายมื้อเติบเป็นอาทิตย์นะครับบ่ได้สูบน้ำใส่เลย ฝนก็ขาดช่วงเนาะฝนถิ่มช่วงไป กำลังเขียว นี่ครับมานี่มันจะเลี้ยวออกไปนี้นะครับ จะเลี้ยวไปนี่ลงไปน้ำคูสาเลยครับ ผ้ายาง หมูป่าเขา <laughs> นี่ครับ ทางผมก็จะลงมาฟังผมด้วยกันครับ อันนี้ก็ ยากินนี่ กินนี่สีม่วง ผสมกับเนเปีย เนเปียปากช่องหนึ่ง แต่เหมือนว่า เนเปียมันไม่สวยนะครับไม่สวยเลย เดี๋ยวผมจะถอนจิมอยู่ผมจะเอาเนเปีย ถ่ายเขื่อนมาใส่ แต่ก็ดีกว่านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบ่มีแมงบ่มีใบเหลืองใบด่างบ่มีใบแดงแดง นี่นะครับ เห็นไหมครับ คนแลนมาจากฝั่งทางนี้ น่ะมันจะมาลงนี้ ฝั่งทางนี้ นะครับเนาะ น่ะมันจะมาลงนี้คือกัน จะลงมานี่ครับบัดนี้ ไหลลงมาหน้าเขาเฮา เห็นไหมครับ กำลังงามเสียอย่างเดียวครับ ฝนบ่ตก หญ้ากำลังขึ้นที่บัดนี้ มื้อนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจผมแล้วเด้อครับเด้อ มื้อนี้ผมก็ตั้งใจว่า จะมา สูบน้ำ ใส่หญ้าแล้วก็มา ขยายพันธุ์หญ้านะครับนะ แทนทดแทนตรงที่เพิ่น บ่เกิดตรงที่เพิ่นตายนะครับนะ ก็ตายบ่หลายต้นครับตายสามสี่ต้น สามสี่ท่อนนี่แหละครับประมาณนี้ บ่รู้ครับถือว่ากำไร กำไรกำไรกำไรหลายเติบ กำไรหยังบ่ครับกำไรเพราะว่ามันติดนะครับ ฝนก็ เหมือนจะตกครับแต่บ่ฮู้ว่าสิตกบ่ แหล่ปี้ปี้เอาโลด ครับสำหรับมื้อนี้ หวังว่า คลิปที่ถ่ายทำไปนี่สิมีประโยชน์ ต่อพ่อแม่พี่น้องเราเนาะครับเนาะ ถึงจะบ่หลายก็ขอให้น้อยนะครับนะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อครับเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้นำแหน่ครับ Chang-cx เกษตร ตามประสา สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ